เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แอนก็พาทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่ศูนย์โอท็อปชุมชนตำบลสะพลีนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับนายกนพรอุสิตนะคะหรือนายกโต้งของเรานั่นเองนะคะและก็เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะคะซึ่งอยากให้ท่านนายกนะคะได้นำเรียนกับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรค่ะว่าเราทำกิจกรรมอะไรในวันที่ 19 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 ค่ะ
ก็เป็นเวลาที่พี่น้องประชาชนคนชุมพรรอคอย
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องที่มีความรักสุขภาพนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ได้สนองเจตนารมณ์ตามที่พี่น้องชาวชุมพรร้องขอมาก็คือเราจัดมหกรรมบาสโลปของจังหวัดชุมพรนะครับเราจัดกันที่โครงการบ้านบริหนองใหญ่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งในวันที่จัดงานเนี่ยมี 2 ส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกก็ในเรื่องของการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับในช่วงเย็นเราก็เชิญพี่น้องประชาชนที่รักสุขภาพมาออกกำลังกายพร้อมกันนะครับก็โดยประมาณและที่แจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์มาเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 2,000 คนที่จะมาร่วมเต้นบาสโลปน่าจะเป็นครั้งแรกของจังหวัดชุมพรที่มีพี่น้องประชาชนมาออกกำลังกายมากๆที่โครงการพระดำริหนองใหญ่ครับ
ค่ะแนวคิดนี้นี่เป็นแนวคิดของท่านนายกเองเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วในส่วนของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อะค่ะนอกเหนือจากบาสโลปแล้วเนี่ยกิจกรรมพื้นบ้านนี่มีอะไรบ้างคะนายกคะ
ก็โดยเฉพาะที่เป็นสีสันเนี่ยครับ ตอนนี้ประสานมาแล้ว
ค่ะ
จะให้นายกอบจ.นะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกสภา ชักกระยือ
ค่ะ
กับในส่วนราชการ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ต้องฟิตซ้อมกันน่าดูเลยและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องวิ่งกระสอบ
อ๋อ
โอ้ตอนนี้มีดาวรุ่งมากมายเลยแสดงเจตจำนงที่จะมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ค่ะเราจัดกันในบ้านพ่อของเราใช่ไหมคะท่านนายก
นะ บ้านพ่อของเรานะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังขับเคลื่อนกันไปได้ด้วยดีเลยนะคะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านนายกได้ฝากกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรของเราค่ะให้มาร่วมกิจกรรมกันในวันที่ 19ค่ะ
ก็ คือในเรื่องของโครงการพระดำริ
ค่ะ
นะครับหนองใหญ่เรียกว่าเป็นบ้านพ่อของพวกเรานะครับเป็นพื้นที่ที่วันนี้ถ่ายโอนภารกิจมาอยู่ในการดูแลของการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเพราะนั้นเนี่ยผม ก็พยายามที่จะหากิจกรรมต่างๆ ใส่ลงในพื้นที่โครงการพระดำริ มาโดยตลอดไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยเห็นก็คือมหกรรมไฟล้านดวงนะครับมีบอลลูนก็จัดไปละพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
นะครับรอบนี้เราจัดในเรื่องของการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเรา จัดเชิญพี่น้องประชาชนมาออกกำลังกายเต้นบาสโลปกันนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันประมาณช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็มีงานกาชาดที่นี่เสร็จงานกาชาดก็จะมีในเรื่องของ โคมไฟนานาชาติ ซึ่งแล้วก็จัดที่หนองใหญ่แล้วก็มีการเคาน์ดาวน์นะครับมีการจัดแคมปิ้งที่บ้านพ่อของพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่มีความสนใจนะครับและให้มาเที่ยวจังหวัดชุมพรอย่าลืมอย่าพลาดตามวันเวลาที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับ
ค่ะสโลแกนของท่านนายกเรานะคะก็คือจังหวัดชุมพรจะไม่เป็นจังหวัดที่เรามาแวะอย่างเดียวแล้วนะคะเราจะต้องมาแวะพักเที่ยวและก็ที่สำคัญคือต้องมาร่วมกิจกรรมกันที่หนองใหญ่กันด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ป่าภูเขาพรางพราวพืชพันธุ์ ดินอุดมแดดลมช่วยกันปลูกอะไรก็พลันงอกงามทั้งปี รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรและจริงใจไมตรี เลก็งาม
ค่ะและในฐานะที่พี่สุปรีชานะคะเป็นสจในพื้นที่นะคะในพื้นที่นี้เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการจัดกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในบ้านพ่อของเราในวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นี้ค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้ฟังที่เคารพ ของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรหรือว่าพี่น้องที่ได้รับฟังของรายการที่ว่าองค์การบริหารส่วนชุมพรได้ทำณขนาดนี้ที่เกี่ยวกับกิจกรรมในพื้นที่ของชุมชนแต่ละตำบลของจังหวัดชุมพรโดยการนำของท่านนพพรอุสิตหรือว่านายกโต้งของเรานะครับผมเป็นบุคคลหนึ่งนะครับนายสุพิชางามผิวสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตหนึ่ง ของอำเภอปะทิวนะครับก็ได้มีเข้ามาเล็งเห็นการสำคัญในมีกิจกรรมของบาสโลปในของตำบลสะพลีที่นะครับเป็นการรวมตัวของพี่น้องในตำบลสะพลีได้มาออกกำลังกายเล็งเห็นว่าการทำกิจกรรมนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้มีพลามัยที่แข็งแรงได้มีส่วนร่วมได้มีกิจกรรมในท้องที่ท้องถิ่นของแต่ละตำบลก็ผมถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าเป็นการนำของท่านนพพรอุสิตหรือว่านายกโต้งของเราเนี่ยครับได้มองแลเห็นด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนก็ได้ขอเชิญชวนเชิญร่วมนะครับให้พี่น้องมาทำกิจกรรมร่วมกันกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรณวันนี้นะครับผมขอให้ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านในของจังหวัดชุมพรมาร่วมกันกิจกรรมบาสโลปนี้นะครับขอบคุณมากครับ
โครงการพ่อหลวงที่หนองใหญ่ ที่ทำให้ร่มเย็นเป็นสุขสันต์พอฝนตกไม่มีแล้วน้ำท่วมใหญ่ พระเมตตาล้นใจทันใดนั้น รักชุมพรบ้านของเรา ป่าภูเขาพรางพราวพืชพันธุ์ดินอุดมแดดลมช่วยกันปลูกอะไรก็พลันงอกงามทั้งปี รักชุมพรหลง